ต่อไปนะคะ เราจะมาเข้าหน้าที่เป็นเดือนมกราคมแล้วนะคะ หน้านี้ planner นี้ก็คือให้คุณใส่ไปเลยอะวันที่หนึ่งคุณจะต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้คือ goal ก็คือเป้าหมาย เป้าหมายของเดือนมกราคืออะไรนะคะ ให้คุณเขียนไว้ทำไมครูถึงดีไซน์ให้มันมี goal เป้าหมาย เพราะว่าเป้าหมายใหญ่ของคุณเมื่อกี้ครูให้ใส่ให้เขียน dream board ซึ่ง dream board เนี้ยมันคือเป้าหมายใหญ่ของทั้งปี แต่ว่าการที่คุณจะทำสิ่งใหญ่ ๆ ให้มันเกิดขึ้นจริงได้อะมันเกิดจากการแบ่ง activities แบ่งเป้าหมายของคุณให้มันเล็กๆ ดังนั้นอันนี้ก็เลยเป็นหัวข้อที่ครูคิดว่ามันสำคัญกับคุณ คุณต้องเขียนถ้าคุณอยากให้เป้าหมายของคุณเป็นจริง ในเดือนมกราจะทำอะไรให้มันสำเร็จ เช่น คุณอยากจะขายเครื่องสำอาง คุณก็ตั้งเป้าหมายว่าอะไร หาสินค้าที่จะขายภายในเดือนนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือ habit tracker ค่ะ คือการบันทึกบันทึกกิจกรรมของคุณค่ะ คนเราถ้าจะประสบความสำเร็จอยากไปถึงเป้าหมาย คุณจะต้องเปลี่ยนนิสัยเล็กๆของคุณน่ะให้มันได้ก่อน เหมือนการที่คุณอยากปลูกต้นไม้อะคุณก็ต้องหว่านเมล็ดเล็ก ๆ ของคุณนะลงไป เมล็ดพวกนั้นมันเปรียบเสมือน habit ของคุณ คือนิสัยของคุณการกระทำ action เล็กๆของคุณ ดังนั้น habit tracker ถึงมีความสำคัญ อย่างเช่นอ่านหนังสือเรื่องวิงให้จบภายในเดือนมกราวันที่หนึ่งมกราคุณก็สมมติคุณอ่าน พอครบครบเดือนเนี่ยคุณจะรู้แล้วว่าฉันอ่านหนังสือไปได้ทั้งหมดกี่วันเนี่ยคุณก็มาทำเป็นสกอร์ตัวเองได้เลย เป้าหมายที่ดีมันควรที่คุณจะต้องวัดผลได้นะคะครูถึงดีไซน์ให้มันเขียนออกมาว่าคุณต้องมีcommitment กับตัวเองอะคุณต้องบอกกับตัวเองว่าคุณจะเอาอะไร และก็มีการวัดผลได้ว่าแล้วมันแล้วสรุปสุดท้ายแล้วอ่านจบไหมในในเล่มเนี้ยแล้วคุณอ่านได้กี่เท่าไหร่นะคะ คุณก็ให้คะแนนตัวเองไปว่าโอเค คุณทำไปได้ สิบเอ็ด คะแนน เดือนหน้าก็ไม่เป็นไรเอาใหม่ทำเขียนเป็น lesson learn ของตัวเองก็ได้ว่าแล้วทำไมฉันถึงทำไม่ได้วะ คุณจะได้รู้ปัญหาคุณและเดือนหน้าคุณจะได้ทำไมแก้ไข แล้วก็หน้าต่อไปนะ gratitude log ก็คือการบันทึกคำขอบคุณนะคะ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูแล้วกันเนาะว่าเขียน gratitude log ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ daily log นะคะ ก็คือการบันทึกประจำวันและคุณสามารถใส่เป็นสัญลักษณ์ของคุณได้เลยซักผ้าอ่านหนังสือ สิบห้า หน้า และถ้าคุณทำได้ถ้าในใน Bujo ก็อย่างนี้ฉันทำเสร็จแล้วนะคะ หรือว่าย้ายงานนะคะ คุณก็แค่ทำอย่างนี้ lesson learn นี่คือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้วันนี้บางวันก็จะมีเป็นแบบ my thought ก็คือแบบฉันคิดยังไง ฉันรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ในวันนี้ มันจะช่วยให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะไอ้พวก my thought ต่างๆ ถ้าเราไม่จดบันทึกไว้อะเราก็จะลืม memory นี้ ถ้าเราจดบันทึกไว้แล้วคุณกลับมาอ่านนะ คุณจะรู้เลยว่าจริง ๆ แล้วว่าคุณชอบอะไรบางคนอย่างที่ครูบอกว่าไม่เคยรู้ตัวเองเลยว่าชอบอะไรเก่งอะไรถนัดอะไรคุณคือใครอะไรเงี้ยอ่ะตอนนี้ครูจะไปเปิด hyperlink ให้ทุกคนดูนะคะ ตัวสัญลักษณ์ข้างบน ตรงเนี้ยไอ้ข้างบนเนี้ยค่ะ มันก็คือเป็น hyperlink อย่างตัวบ้านเนี้ยมันคือหน้าสารบัญ นะคะ มันจะมีปุ่มพวกเนี้ยคุณก็กดเข้าไปได้ สมมุติว่า Think Reflection ส่วนใครจะไปดูในแต่ละเดือนก็คลิกทางด้านขวามือนะคะเนี่ยทำ hyperlink มาให้แบบว่าอย่างดีงามเลยนะคะเราอ่าเรากลับมาที่ตัวด้านข้างตรงนี้นะคะตัว Calendar นะคะ ตัวที่เป็นรูปไอเดียนะคะ ไอเดียนี้คือ My Dream Board นะเวลาที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย เป้าหมายเราคืออะไรวะ คุณกลับมาดู My, My Dream Board นะคะ คุณจะเห็นเป็นภาพ visual เป็นภาพให้คุณเห็นว่านี่คือความฝันของฉันอะนี่คือเป้าหมายของฉันมันหน้าตาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวครูจะสอนไอการเขียน My Dream Board ด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปกุญแจนี้ก็คือ keys นะคะ ก็จะเป็น Future Log นะคะ ก็คือไอตัวปุ่มเมื่อกี้คือ Future Log นะคะ และก็อีกอันนึงนะคะ รูปดินสออันนี้มันคือการเขียน Daily Log อ่ะทุกคนเห็นตัวบวกตัวนี้ไหม ไปที่กดปุ่มบวก นี่คือจะเป็นหน้ากระดาษว่างเปล่านะคะ Planner มันต่างกับ Bullet Journal ที่มันเป็นกระดาษ Planner เขาจะมีคำมี word มีหัวข้ออะไรมาให้ แต่ว่าครูอยากให้คุณเอาไป customize ของตัวเองได้ด้วย คุณอยากจะจดนู่นจดนี่คุณก็มา add หน้าเปล่าๆของคุณเพิ่มแล้วก็ใส่ทุกอย่างได้เลยเต็มที่เลยนะคะ เพราะอย่าลืมว่านี่คือสมุดบันทึกของชีวิตคุณนั่นเองนะคะ และสิ่งนี้นะคะคือเหตุผลที่มันจะทำให้คุณอะไปถึงเป้าหมายที่คุณวางไว้อะคือคุณจะต้องเป็นคนที่รู้จักวางแผนด้วยอะเพราะว่านี่คือชีวิตของคุณดังนั้นครูอยากให้ทุกคนนะคะ เอาสิ่งนี้ไปใช้อย่างที่บอกว่า planner เนี้ยจะโคตรไม่มีประโยชน์เลย ถ้าคุณไม่เอาไปใช้ ถ้าคุณไม่ลงมือทำนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เอาไปลงมือทำด้วยแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าเอาไปใช้แล้วนะ รู้สึกว่าชีวิตคุณดีขึ้นรู้สึกเป้าหมายคุณมันไปมากขึ้นอะไรเงี้ยพิมพ์มาบอกครูหน่อยนะคะ ทักมาใน Line แอดหรือจะพิมพ์มาในใน inbox ของเพจ Passion to Win ก็ได้เลยนะคะ